นิมิตจากองค์เทพนะคะที่มาชวนลูกหลานให้ปฏิบัติธรรมนะคะอย่างของพี่มิ้นเองนะคะก็ เหมือนกับมีประสบการณ์ตรงนี้เหมือนกันนะคะจะเป็นนิมิตจริงนิมิตไม่จริงนะคะอะไรก็ตามแต่หรือจิตลบปรุงแต่งเอาหรืออะไรนะคะไม่เป็นไรนะคะ เอาเป็นว่าประเด็นน่ะนะคะคือการปฏิบัติธรรมมาดีไหมนะคะแล้วก็ความเข้าใจเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะคะยิ่งมีสัมมาทิฏฐิในการเข้าใจว่าเราปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเพื่อละกิเลสและก็มีความเข้าใจในวิธีปฏิบัติเพื่อนำไปสู่การละกิเลสตรงนี้พี่มินว่ามันเป็น ประเด็นที่สำคัญมากกว่านะคะแต่ช่วงแรกเนาะเราเองก็คงจะพะวงไม่น้อยนะคะสับสนไม่น้อยว่าเอ๊ะนิมิตจริงนิมิตไม่จริงจิตปรุงแต่งเอาหรือเปล่าท่านมาสื่อสารจริงๆหรือเปล่าช่วงแรกทุกคนก็ติดนะคะพี่มิ้นก็ติดนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเราพยายามถีบตัวเองก็แล้วกันนะคะให้ออกจากความสงสัยตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไปเกิดใหม่ก็คงรู้เองแหละ <laughs> ว่าท่าน มาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราเอาสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับตนเองก่อนดีกว่าพี่มินเชื่อว่าหลายท่านนะคะโดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยคนที่เป็นสายเทพเนี่ยสนใจการปฏิบัติธรรมกันเยอะมากนะคะไม่ใช่ว่าเรามัวแต่สวดมนต์อ้อนวอนขอพรอย่างเดียวนะคะ หลายๆท่านเขาอาจจะมองเราภายนอกมันอาจจะดูเป็นแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยแต่ภายในนะคะไม่มีใครมารับรู้ ได้ดีเท่าตัวเรานะคะว่าเราสนใจการปฏิบัติมากน้อยขนาดไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยดูถูกกันไม่ได้จากสิ่งที่เห็นภายนอกได้เลยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะคนเรามันหลากหลายความเห็นทิฏฐิมานะความถือตนความยกตนข่มท่านอะไรเงี้ยบางคนก็เนาะถ้าตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนมันก็ยังมีตรงนี้อยู่อาจจะมีดูถูกกันคนข้างนอกอาจจะดูถูกความเชื่อของเรานะคะแล้วก็มองเราแต่แค่นั้นน่ะว่าเรานั่งอ้อนวอนขอพรพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนานาแต่เขาอาจจะไม่ทราบสเต็ปของเราเนาะว่าเราอาจจะเริ่มมาสนใจก็เนื่องจากท่านๆเหล่านี้เนี่ยแหละนะคะท่านๆทั้งหลายที่เรามีบุญสัมพันธ์ด้วยแล้วท่านก็มาดลจิตดลใจอาจจะเป็นบุญเก่าของเราก็ได้นะคะบุญเก่าของเรานะคะแล้วมาเป็นบุคลาธิฐานมาแบบในรูปแบบของเทพอะไรอย่างเงี้ยเทพเทวธรรมนะคะธรรมที่ทำให้เป็นเทวดาอย่างเงี้ยนะคะก็มาแปลงเป็นเทวดาองค์นั้นองค์นี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะเราไม่ต้องไปขยี้ในรายละเอียดขอเพียงแต่ให้สิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นนิมิต จริงนิมิตปลอมเทพจริงเทพไม่จริงเทพบุคลาธิฐานหรืออะไรต่างๆนานาดลจิตดลใจให้เราเกิดศรัทธาที่จะปฏิบัติธรรมและเห็นภัยในวัฏสงสารนะคะและได้เจอนะคะสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐนั่นก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สามารถสอน นะคะวิธีดับทุกข์ได้ถูกต้องและเราก็มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะว่าบางทีท่านเทศมาเนี่ยนะคะคนเราเนี่ยพื้นฐานไม่เหมือนกันเนาะบางทีก็ฟังรู้เรื่องบางทีก็ฟังอย่างนี้แต่เข้าใจไปเป็นอีกอย่างนึงตรงนี้มันขึ้นอยู่กับบุญเลยถ้าบุญของเรามีเพียงพอเราจะฟังธรรมะรู้เรื่องจับประเด็นไม่ผิดนะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมได้ถูกต้องถูกทางและทางมันจะค่อยๆถูกสร้างไปเรื่อยๆนะคะนั่นแหละแล้วก็ในที่สุดนะคะสักวันสักชาติสักภพนะคะเราก็จะมีสิทธิ์บรรลุธรรมได้เช่นเดียวกันต่อให้เราเริ่มต้นจากการเป็นสายเทพก็ตามค่ะ